พูดถึงละครหน่อยค่ะเพราะว่าถ่ายจบไปสักพักแล้วเนาะ
อ่ะ
ใช่ค่ะเมียจำเป็นใช่ไหมคะหรือว่าไม่ใช่
อ้าว
เรื่องนี้สิครับ
เรื่องนี้เรื่องนี้ถ่ายถ่ายจบไปสักพักใหญ่แล้วสนุกเพราะว่าส่วนตัวรู้จักกันอยู่แล้วค่ะการทำงานมันก็เลยราบรื่นแล้วก็สนุกกับการทำงานค่ะ
เบิร์ดสกัด
เห็นว่าเล่นเป็นแบบพระเอกนางเอกด้วยกันครั้งแรกด้วยร่วมงานกันครั้งแรกด้วย
เป็นเป็นคู่กันครั้งที่สองค่ะแต่ว่าละครก่อนหน้านี้ยังยังยังไม่ได้ on air ก็เลยแบบค่อนข้างจะเข้าเขาเรียกว่าอะไรเข้าเข้าคู่กันได้ดีค่ะทำงานได้
อืม
อืมบรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
ตอนนั้นสนุกเพราะทุกคนก็แบบเป็นกันเองแล้วก็ทีมงานก็น่ารักทุกคนค่ะก็แอบช็อกเนาะ
อืม
ค่ะ
เหมือนเหมือนการที่ละครเรื่องนี้จะได้กลับมาฉายก็เป็นเหมือนการรำลึกถึงเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ รำลึกถึง
ใช่ค่ะเพราะจริงๆเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องสุดท้ายของพี่เหมอะค่ะแล้วก็เบื้องหลังคือมันค่อนข้างจะยากแล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยกันนะคะอยากให้อยากให้ติดตามเพราะทุกคนก็ทุ่มเทแล้วก็เหมือนเป็นเรื่องสุดท้ายของเขาอะจะได้เห็นการแสดงความทุ่มเทของเขาด้วยค่ะ
ค่ะ
อยากให้มายเล่าฟังว่ามันยากกันยังไงบ้างเรื่องนี้
ด้วย location ก็คือต่างจังหวัดตลอดความร้อนเนาะแล้วก็เป็นเกี่ยวกับทุ่งนา มีควายมีอะไรอย่างนี้ก็คือเป็นสิ่งใหม่ที่ยังไม่เคยทำในละครที่แบบที่เราเล่นที่ผ่านมาด้วยทั้งการทำงานแล้วก็ด้วยความใหม่ของหลายๆอย่างก็ลำบากนิดนึงค่ะ
ต้องทำอะไรบ้างคะที่เหมือนกับ
ไถนาค่ะพี่เรื่องนี้ก็คือ
ที่ต้องมาจนไปกับพี่เขาอะ
ใช่ก็คือพี่เหมก็ต้องไถนาหนูก็ต้องไปไถนากับควายจริงๆที่ไม่ใช่เครื่อง
อืมเครื่องถ่ายเออรถถ่าย
เครื่องรถไถ อืมมันก็เป็นอะไรที่แบบชีวิตนี้ยังไม่เคยทำค่ะค่อนข้างจะทุลักทุเลมากตอนตอนถ่าย
อืม
พี่เขาช่วย support อะไรยังไงเรายังไงบ้างในกอง
ทุกอย่างนะเพราะแบบพอรู้จักกันเขาก็เหมือนแบบพี่ชายคนหนึ่งเหมือนแบบถ้าเรามีปัญหาอะไรก็จะแบบช่วยหรือเครียดๆอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบรับฟังค่ะ
อืม
ครับ
เหมือนเรื่อง
พี่พี่เขาแบบเสียชีวิตไปสองปีมีความคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับได้ติดต่อทางครอบครัวอะไรเขาบ้างไหมครับ
ไม่ถ้าทางครอบครัวไม่ได้ติดต่อค่ะเพราะจริงๆคือสนิทกับตัวพี่เหมเองซะมากกว่า
แต่พอผลงานมาเราก็มีความคิดถึงไหมเนาะ
นึกถึงตลอดนะเพราะแบบบางอย่างเราก็เห็นแบบภาพเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ยังนึกถึงเขาแบบตลอดแบบเขาจากไปโดยที่เราก็แบบไม่ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้
อืม
อย่างอย่างตอนนี้ละครมันจะใกล้ on แล้วเรามีการบอกพี่เขาไหมว่าเออในสุดมันก็ได้มีเวลาได้เลิก on แล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงก็คือเป็นอีกหนึ่งผลงานที่เราก็รอคอยที่จะได้ชมอะค่ะ
เขามีการบอกบอกกล่าวเขาไปบ้าง
ก็มีนึกถึงเออแบบเห็นภาพเห็นแบบ teaser เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออนึกถึงเขาตลอดอะไรเงี้ยเพราะทำงานร่วมกันมาแบบเรื่องนั้นก็ถ่ายแบบเกือบเกือบปีเลยอะค่ะ
อืม
ก็ถือว่าโชคดีใช่ไหมครับเพราะละครเรื่องนี้ก็คือถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยอะไรตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็เสร็จไปก่อนค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปพี่ก็เคยมาหาเราไหม
อุ้ย ไม่มีไม่
เอาไป
อืม
ถือว่าหนูโชคดีเนาะเป็นคนสุดท้ายที่ได้ร่วมงานด้วยกัน
แต่จริงๆเราก็อยากให้เขาถ้าเลือกได้เนาะก็อยากให้เขาแบบสร้างผลงานต่อไปเพราะเขาก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งที่มีความสามารถค่ะแล้วก็ตั้งใจทำงาน
อืม
ให้ฝากละครเรื่องนี้
เชิญเออเชิญชวนดู
เรากับพี่เหมเป็นละครเรื่องแรกปลายปีเหมด้วย
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะถือว่าเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของพี่เหมก็ฝากด้วยประมาณปลายเดือนมีนานะคะจะได้ดูกันฝากด้วยค่ะ
อ่าอ่ะ
ค่ะ อินเสิร์ตก่อนนะ